สบ,บายดียามำสาวๆวันนี้ตอนเสาวเลยครัจัาหน่อยแหละสิไปหาเลาะดงนะาฮาราศอนะครับพอ,อยังก็เอาแหละมืนน้อนี้พอเฮ็ดสีนเฮ็ดยังก็เอาไปหาเลาะแค่นี้แหละจัาหน่อยแหละสิไปหาเฮ็ดมื้อนี้พากันไปหาเฮ็ดสีน บ้ากอะบุได้เมื่อคืนอากาศกันเดี๋ยวพอได้ปิ่งอ้๋อผมยังพันตื่นบ่อนี่ฮะตื่นละไหนลูกทนรับพักมาพี่ แต่จากที่คอยมาตรการเมื่อคืนนี่เขาก็ปลูกอูนอนพูดใดมันห่อนอยู่เมื่อคืนนี่มากอ่ะเราจะปลูกอูนอนอยู่ฮะน,นี่นะติดใยเมื่อคืนนี่ก็บ,บางตัวหนึ่งไปกาดเมื่อคืนจะหน่ยนอยอย่างสิ้เหดกิน หน,นึ่งเขาบัดนี้แล้วบนันนี้ให้ผู้หญิงเขาหนึง่งเขาทาอยู่บอลส่วนขวัญจไปหาหล่อแถวนี้ก็ได้เพือ่อได้นกได้ยังเพื่อพอนอก งไปแทวแคมหัวนี่แหละได้ยินเสียงนกข้อนะบนใดนี่นี่ แถวนี้พวกบ่มีกระหอกนะแถวนี้มีแต่นกนก็เลายโตอยู่ไม้ย่างลำนี้ตุ๊แปอกเด้บ่มีเขาเจาะโกนไม้ย่างปกติแหละกันไม้ย่างเขาสะเจาะโกนเอาน้ำมันย่าง ไปมันอีกอะบ่พออย่างนั้นมีแต่นกแทนนี่บ่มีกระหอบสัตว์ป่าอื่นก็คือบ่จะเห็นไปได้เห็นหอยมูหอยพานแทนนี่แต่กลับมาหดบอลข้าวซุกละบ่ บะอบุกนะแตงโมเปิียเห็ดสีนกิน เปลี่นชาเกลิยไม่เลยแ่บมุกได้บ่กินมั้ยหนมาผมกินอะไรพอมะฮะฮะกะตื่นนอนปะก็ตื่นสวย ชนตาตู่แล้วแล้วเขาสิเห็ดบางเลยนะกินมาอนี่ยได้มกขี่ได้มะขี่นี่พอบางซองโตมะอคืนี่ประกาศแต่ได้ตัวหนึ่งเราจะไปจอบเห็นมะอคืนี่แต่ว่าบุ่พอมันเห็นไม่ได้ได้วะค แหล็ก็แล้วนะจีบางเข้าสีฟักแล้วก็คัวเห็ดเห็ดลาบมาเนีิส่วนแตงโมสีตามแจว่วเศดลาบนะมาหนีิลาบบาง เอาควนไหนฉัน,นอ,อมมนามะนาวแซบละแซบมึนหน้ามาสิตารกันกับคม เบ้อน่องน่แล้วนะหลับหลับปางแล้วเขาจะได้กินข้าววันนี้ตักสวยๆมั่งกินข้าววันนี้ปีกปลากะได้เท่านี้ปลากะกลายเป็นกระเดะ้อะไรปลา เก็บจะบกบุตรอันกินเอันเหนื่อเขาโอ้อาตัวใหญ่ก่อนมูโลดนี่ออางตัวนี่แงโมกไปกินลาบบางกีาพ่ออางตัวน้ำผลินโหดเนี่ยอาหารเส้านนี้มีทอสลาบบางครับปิงปลาตจ้องทำโตเลยแหละ มากินข่าวตรงการทุกคนนะลาบบางกับผิกอ๋ออีกออนอ ตอนนี้ก็กินขา้าวกินน้ำแล้วนะบัดนนี้เขาก็สิพักพรกันัจหน่อยแล้วก็สิไปักหน่อยแล้วสิไปหาหาบางแหนงหาห,หาเฮดซีนหาเมฆายพวกนี้ก็พักพรนนอนละ อะไรคลิปนี้เฮาสไดาปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอพ่าขอบใจที่ติดตามและหับส้มคลิปหน้าพอกันใหม่